สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับกับประจำวันที่สิบแปดแล้วครับมื้อนี้ครับ เป็นวันที่สิบแปดสิงหาคมครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกน่าเลี้ยงสุดๆครับ สองหมื่นสามพัน ครับตัวนี้ครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ แม่ลูกน่าเลี้ยงครับ แม่สูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับเพิ่งได้ลูกตัวที่สองนี่ครับ เป็นลูกเพศเมีย สีแดง หน้าหนาอ้วนๆครับ น่าเลี้ยงครับ งัวผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ครับ โคมนี้ครับ แม่ก็อ้างดีหนังดีครับ เบิ่งแหน่โคนหางลูกครับ อ้วนๆหน้าหนาตันๆครับ ลูกสาวครับ ลูกสาววัยสามเดือน แม่ฉีดยาหาพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ โคมนี้ส่งฟรีให้สองร้อยโลครับ เอาไปเลยครับพี่น้องครับ งัวน่าเลี้ยงสุดๆครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังอ้วนครับ คุณนะลูกสาวงามเลยครับ ตัวจริงงามงามครับพี่น้องครับ หู้เป็นตาเลี้ยง กินยาก็ดีครับ เชื่องดี นิสัยดี เล็บงาม แข้งขางามหมดครับ หน้าตาสวย หนังหนาขนเรียบ โครงสร้างดี ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้เฒ่านะครับเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ เพราะว่างัวหู หูแล้วก็เชื่อง จูงง่ายครับ นมก็ซีเต้า น้ำนมก็ดี ลูกก็หนาดี แม่สูงร้อยยี่สิบแปด ลำตัวยาว พุ่นนะ ลูกหนาหนาครับพี่น้องครับ เทิงแดงเทิงหนาครับลูกครับ ถ้าเฮ็ดเขาเขานี่แฮ่งสิงามครับลูกสาวครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับ สองหมื่นสามพัน ครับ งัวเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมครับ ไปเห็นคลิปนี้แล้วครับ อย่าตัดสินใจโดนนะครับเด้อ โทรมาเดี๋ยวบ่าวตึ๋งฟ้าวไปส่งเลยครับ ส่งฟรีให้สองร้อยโลครับ สองหมื่นสามพัน ครับ ลูกเพศเมียครับ แดงๆหนาๆอ้วนๆ กกหางใหญ่ๆ เพศดำๆ พุ่นนะครับ ตาหลังกว้างดีครับ บ่ขี้ร้ายครับโคมนี้ครับ น่าเลี้ยงสุดๆครับ จ่ายลูกขันเทพครับ แม่นี่ครับ จ่ายลูกขันเทพครับ สนใจกับพิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับ เสาร์นี้ครับ เดี๋ยวจังน้อยสิไปตัดหญ้ามาให้เพิ่นครับพี่น้องครับ เป็นเสาร์วันที่สิบแปดแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวครับ สิบแปดสิงหาคมครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ลูกกำลังเต้านมครับ เต้านมดูดนมอย่างเมามันครับพี่น้องครับ แม่กับน้ำนมดี กินเฟื่องก็ดี เชื่องดี นิสัยดี หางยาวดีครับหางแม่นะครับเด้อถึงพื้นเลยครับหางแม่ครับ พูนนะพูนนะ กินนม เป็นตอนซ่อนครับพี่น้องครับ พูนนะ เปลี่ยนท่านั่นท่านี่ สองหมื่นสามครับส่งฟรีสองร้อยโลครับเสาร์นี้ครับสนใจโทรมาครับคุณพ่อคุณแม่ครับพี่ป้านาอาครับ ผู้เสียผู้สาวผู้ว่าผู้แพ้วเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากซื้องัวกับบ่าวตึงก็โทรได้ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อสนใจทักมาโทรมาได้ครับ งัวดีเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมครับ พูนะ สุดยอดครับสุดยอด พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับเสาร์นี้ครับ ใหญ่ไว้ครับงัวน้อยตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นหนังหนาครับสีแดงเข้ม คุณนะบุ้ยแม่กินเฟืองครับเบิ้งครับพี่น้องครับ คำบักใหญ่ครับกินเฟือง ขนาดเฟืองมีหญ้าแกมนะครับหญ้าเส้นแข็งๆแกมครับบ่เลือกครับ กินคำบักใหญ่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม